สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวละครในระดับ Tier SS นะครับ Tier SS ก็เป็นระดับตัวละครที่ถ้าเรามีติด ไอ ดี นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาพูดกันนะครับ ในตัวละคร Tier SS เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ข้อมูลใน Tier list นี้นะครับผมเอามาจากเว็บ พิทเวน จี จี นะครับ ก็เขาได้เล่นตัว close beta นะครับมาทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ปรึกษากับคนที่เล่น close beta ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ ตัวละคร เอส เอส นะครับ วันนี้เราคุยกัน ห้า ตัวนะครับ มีจิงหยวนนะครับ เซเล่นะครับ ก็เป็นสาย damage dealer นะครับ แล้วก็โบเนียนะครับ แล้วก็ทิงยุนนะครับ ก็เป็นสาย support นะครับกับ debuff นะ แล้วก็สุดท้ายครับไบลู่ครับ เป็นสาย support นะครับ เป็นเน้นสาย heal นะ ส่วนตัวละครอื่นนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ไว้เดี๋ยวเราจะซอยย่อยเป็นคลิปอื่นละกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่น้องโบเนียนะครับ หรือว่าใครจะเรียกโบย่าก็ได้นะครับ น้องโบเนียเนี่ยเป็น path Harmony นะครับ ก็คือเป็นสาย support นั่นแหละ buff เพื่อนครับ buff พลังโจมตี buff turn อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะเป็นธาตุลมนะครับ เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับ สามารถเปิดได้ในตู้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ตู้แรกที่เขาจะมีให้การันตี ห้าสิบ roll เนี่ยนะครับ ก็จะมีโบเนียด้วยนะครับ ความสามารถของโบเนียนะครับ ก็การโจมตีปกตินะครับ จะสร้างความเสียหายลมนะครับ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับ โดยคิดความเสียหายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของน้องโบเนียนะ แล้วก็ skill ของเขานะครับ จะทำการลบ debuff ออกจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่เราเลือกมาเนี่ยหนึ่งตัวนะ แล้วก็จะทำการเร่ง action นะครับ เร่ง action ก็คือเหมือนเร่ง turn นั่นแหละนะครับของตัวละครนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะได้ turn เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ทีเด็ดของน้องโบเนียนะ ก็จะสามารถ เรียกว่าเสก turn ให้กับเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายที่เพื่อนทำให้กับศัตรูครับแรงขึ้นด้วยนะ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นออกแนว skill เหมือนแลกแลก turn นะครับ ของโบเนียแลกให้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ultimate นะครับ หลังจากใช้ skill นี้แล้วนะครับ จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ของเพื่อนร่วมทีมขึ้นนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ crit damage นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับของความเสียหาย critical ของโบเนียนะครับ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา สอง turn ด้วยกันนะ แล้วก็ talent นะครับ หลังจากโบเนียนะครับทำการโจมตีปกติครับ จะเพิ่มความเร็วของ action ต่อไปครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เทคนิคนะครับ หลังจากใช้ skill นี้ครับ จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ของเพื่อนร่วมทีมขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา สอง turn นะ skill ทั้งหมดของโบเนียนะครับ บอกเลยว่าสาย buff ที่แท้ true นะครับ ไปได้หมดทุกทีมนะครับ ก็ผมได้สรุปนะครับ ตัวข้อมูลตรงนี้นะครับของโบเนียมาให้แล้วนะครับ เป็นสุดยอดตัว buff นะครับ ที่โดดเด่นเรื่องการ sup นะ อย่างมากเลยนะครับ ในการดึงเพื่อนออกมาทำ action ต่อ จากเธอนะครับทันทีนะครับแล้วก็ ตัวเธอเนี่ยหาได้ง่ายครับหาจากตู้ถาวรนะ ก็ตู้ถาวรเกมนี้ครับใบเปิดมันจะเป็นคนละใบกันนะครับถ้านึกถึง Genshin Impact ก็จะเป็นเหมือนเม็ดสีฟ้านะฮะ skill ของเธอสามารถเร่ง turn เป้าหมายได้ทันทีนะครับแถมด้วยการล้าง debuff นะครับบวก damage เพิ่มให้กับเพื่อนนะครับได้เยอะมากๆไปกับทีมไหนก็อร่อย นะแล้วก็ทีมตัวโบเนียยังมี passive ที่ช่วยเพิ่มโบนัส damage กับพลังป้องกันให้กับทีมได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนางจะเป็นตัวละครที่มี buff เยอะเป็นอย่างมากนะแล้วก็มีในเรื่องช่วยการออก action ที่ดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็มี passive นะครับอีกอันหนึ่งคือการโจมตีธรรมดาของ ตัวของโบเนียนะครับก็ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนั่นก็คือ damage ของน้องเองก็ไม่ใช่ว่าจะเบาอ่านะครับสรุปโดยรวมนะครับนางเป็นตัวละครที่จำเป็น นะครับในทีมเป็นอย่างมากเลยนะครับสามารถเร่ง turn นะครับ action แล้วก็มี sup damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับครบเครื่องมากๆยิ่งทีมที่มีสายพวก โจมตีเป้าเดี่ยวหรือว่าเป้าหมู่โหดๆนะครับสายพวก damage dealer เนี่ยบอกเลยครับมีน้องโบเนียมาเนี่ยครบเครื่องสุดๆนะครับ ถัดมานะครับเป็นน้องเซเล่นะครับน้องเซเล่เป็น path hunt นะครับก็คือสาย damage dealer นั่นแหละนะเป็นธาตุควอนตัมนะครับเป็นตัวละครห้าดาว limited banner ตู้แรกนะครับของเกมนะใช้ตั๋วธรรมดาเปิดไม่ได้นะครับอันนี้นะ ก็ใครรักใครชอบก็ต้อง พยายามหน่อยนะครับน้องเซเล่ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Damage Dealer นะครับมาดูที่ Normal Attack กันก่อนครับจะสร้างความเสียหายควอนตัมครับใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับโดยคิดความเสียหายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของน้องเซเล่นะครับแล้วก็ skill นะสร้างความเสียหายควอนตัมใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับโดยคิดความเสียหายจาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพลังโจมตีของน้องเซเล่นะครับแล้วก็จะเพิ่ม speed ของตัวเธอเองอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะ ถัดมาครับ skill ultimate นะครับเซเล่จะเข้าสู่สถานะ buff นะและสร้างความเสียหายควอนตัมใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับโดยคิดความเสียหายจาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของน้องเซเล่นะครับ talent นะครับเซเล่จะเข้าสู่สถานะ buff นะครับเมื่อเอาชนะศัตรูได้ และได้ Extra Action ด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเอาชนะศัตรูนะครับจะได้ Extra Action ด้วยนะครับโดยขณะที่อยู่ในสถานะ buff นะครับเซเล่จะเพิ่ม damage ของเธอครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเวลาหนึ่ง turn นะ ศัตรูที่ถูกฆ่าใน Action พิเศษนี้นะครับจะ buff อะไรก็ตามที่ทำให้ไม่ตายนะครับจะไร้ผลทันทีนะครับและ skill นี้จะไม่สามารถทำงานได้อีกนะฮะ เทคนิคนะครับหลังจากใช้ skill นี้แล้วเซเล่จะได้รับ buff ล่องหน stealth นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับศัตรูจะไม่สามารถตรวจจับเซเล่ได้และถ้าเริ่มต่อสู้กันนะทีมเราจะได้เป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนด้วยนะครับ ก็บอกเลยนะครับสำหรับน้องเซเล่นะเป็นตัวที่เป็น damage dealer นะครับแล้วก็ speed เร็วมากๆนะครับบางทีถ้าเกิดจัด turn ดีๆกด skill ดีๆนะครับสามารถทำ extra action ได้ บ่อยมากๆนะครับ อาจจะได้ถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นนะครับเป็นตัวควอนตัมที่เป็น damage เดี่ยวที่แรงมากๆนะครับ เก่งมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งทั้ง skill และไม้ตายมีตัวคูณที่สูงและมี buff โบนัสเรียกความเสียหายกับตัวเอง แล้วก็ buff เยอะมากๆด้วยนะครับ รวมถึงยังมี ทะลวงต้านทานควอนตัมศัตรูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น damage ถือว่าแรงจัดๆเลยนะตัวนี้ และตัวเธอยังมี speed พื้นฐานสูงเป็นอันดับหนึ่งของเกมด้วยนะครับ ซึ่งตัว skill ของเธอยังช่วย buff speed เพิ่มเข้าไปอีกทำให้ตัวเธอนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ได้ turn บ่อยมากๆนะ อย่างที่ผมบอกในข้างต้นนะครับ แล้วก็เบรกศัตรูได้ดีที่สุดด้วยนะครับ ก็ถึงจะเป็น damage เดี่ยวนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ในการต่อสู้กับมอนหมู่นะครับ เพราะว่า เมื่อเธอฆ่าศัตรูได้ครับ เธอจะได้ turn เพิ่มด้วยนะฮะพร้อมโบนัส damage ที่เพิ่มอีกเช่นกันทำให้ ตัวน้องเซเล่เนี่ยนะครับถ้าปั้นได้ดีก็ลุยได้หมดเลยนะครับมอนเดี่ยวและมอนหมู่นะครับถือเป็นตัว top damage เลยนะของสายล่าสังหารเลยนะฮะ ถัดมานะครับเป็นจิงหยวนนะครับจิงหยวนก็เป็น limited banner เหมือนกันนะครับ จะมาเป็นตู้ที่สองนะครับ อันนี้ก็ใช้ตั๋วธรรมดาเปิดไม่ได้เช่นกันนะครับ เป็นธาตุ Lightning นะครับ เป็น path Erudition นะครับ ก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ตรงนี้ใครรักใครชอบก็ต้องอาจจะต้องเติมเพิ่มนะครับ เพื่อเอาคุณพี่จิงหยวนมานะครับ คุณพี่จิงหยวนนะครับ การโจมตีปกตินะครับ สร้างความเสียหายไฟฟ้านะครับใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ โดยคิดความเสียหายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโจมตีของจิงหยวนนะครับ ทีที่สองครับ สร้างความเสียหายไฟฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูทั้งหมด และเพิ่มจำนวนการโจมตีของ Lightning Lord นะครับ ขึ้น สอง ครั้งใน turn ถัดไป Lightning Lord เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือน summon นะครับผมที่จิงหยวนนะเสกออกมานะแล้วก็ Ultimate Skill นะครับ สร้างความเสียหายไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับของพลังโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะ และเพิ่มจำนวนการโจมตีของ Lightning Lord ขึ้น สาม ครั้งนะครับ Talent Skill ครับจะ Summon Lightning Lord ออกมานะครับเมื่อเริ่มต้นเกมนะ โดยมี speed พื้นฐานอยู่ที่ หกสิบ ครับ และจำนวนการโจมตีพื้นฐานที่ สาม ครั้งด้วยกัน จะสร้างความเสียหายไฟฟ้าแบบสุ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ และสร้างความเสียหายไฟฟ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูที่อยู่ข้างๆด้วยนะ โดยความเสียหายจะคิดจากพลังโจมตีของจิงหยวนนะครับ แล้วก็ทุกการโจมตีของ Lightning Lord ครับจะเพิ่ม speed ของ Lightning Lord ขึ้นอีกสิบเอ่ออีก สิบ ด้วยกัน เมื่อ action จบลงนะครับ speed และพลังโจมตีของ Lightning Lord จะกลับเป็นแบบเดิมนะครับ นอกจากนี้เมื่อจิงหยวนตายแล้วเนี่ยตัว Lightning Lord เองก็จะหายไปด้วยนะ และเมื่อจิงหยวนติดสถานะ stun นะครับ Lightning Lord ก็จะไม่สามารถโจมตีได้เช่นกัน นะ ตัวเทคนิคนะครับหลังจากใช้ skill นี้นะครับจำนวนการโจมตีของ Lightning Lord จะเพิ่มขึ้น สอง ครั้งเมื่อเริ่มการต่อสู้นะ ก็จากที่อ่าน skill มาทั้งหมดนะครับจิงหยวนก็เป็นสายสายฟ้าที่เป็นสายเสก summon นะครับก็จะเน้น summon ในการโจมตีนะครับ จุดเด่นนะครับเขาเป็น hyper carry สาย damage หมู่นะครับ เป็น ทู in วัน อย่างที่ผมบอกก็คือมีเสก summon มาช่วยตีนะครับ summon เนี่ย ถึงแม้จะมี speed ที่ช้าครับและโจมตีที่สามครั้งต่อ turn นะครับแต่ว่าถ้าตัวของจิงหยวนนะครับกับ skill ท่าไม้ตายของจิงหยวนน่ะจะช่วยเพิ่ม speed และจำนวนครั้งในการโจมตีของตัว summon ได้ด้วยนะครับและการโจมตีของตัว summon เนี่ยเป็น damage หมู่นะครับ ก็แรงด้วยนะแถมยังเบรกซูได้ดีด้วยนะครับซึ่งถ้าเราปั้นดีๆและรวม damage ของจิงหยวนกับตัว summon ด้วยกันเนี่ยจะเป็นตัว damage และตัวเบรกที่เป็นหมู่เนี่ยที่ดีมากๆนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับอีกตัวหนึ่งที่เปิดกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะตอนนี้ตู้ limit banner นะครับ ถัดไปนะครับเป็นทิงหยวนนะครับทิงหยวนเนี่ยเป็นสี่ดาวนะฮะเป็นธาตุสายฟ้านะก็เป็น path Harmony นะครับ path Harmony ก็สาย buff นะครับตรงนี้ก็สามารถหาได้ในตู้ทั่วไปนะครับถ้าโชคดีก็ทุกๆสิบ roll เนี่ยมันจะการันตีสี่ดาวอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็อาจจะได้น้องทิงหยวนมาไม่ยากนะครับน้อง back attack ของน้องทิงหยวนครับสร้างความเสียหายสายฟ้านะครับคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเธอนะครับ skill ของเธอนะครับเพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ของปัจจุบันของทิงหยวนนะครับแล้วมอบคำอวยพรให้แก่เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมที่รับพรจะสร้างความเสียหายสายฟ้าเพิ่มเติมเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวละครนั้นๆเมื่อโจมตีศัตรูเป็นเวลาสาม turn คำอวยพรจะมีผลกับผู้รับ buff จากตัวทิงหยวนมากที่สุดนะครับ ถ้าไม้ตายครับ ultimate ครับฟื้นฟูพลังงานห้าสิบหน่วยให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เลือกหนึ่งตัวและเพิ่มความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะ talent นะครับเมื่อทิงหยวนทำการโจมตีศัตรูจะสร้างความเสียหายสายฟ้าเพิ่มเติมเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวละครที่รับคำอวยพรของทิงหยวนนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับหลังจากใช้ skill นี้นะครับจะฟื้นฟูพลังงานทันทีห้าสิบหน่วยนะ อ่าน skill มันทั้งหมดนะครับก็ทิงหยวนนะครับเป็นตัว buff นะครับ hyper carry ที่ดีนะครับเพราะว่า เป็นมี skill ที่ใช้ทั้ง buff พลังโจมตีนะครับแล้วก็ส่วนท่าไม้ตายเพิ่มโบนัสความเสียหายพร้อมกับฟื้นฟูพลังงานท่าไม้ตายกับเพื่อนด้วยนะฮะและเธอยังมีกลุ่มดาวที่ช่วย buff speed กับฟื้นฟูพลังให้กับเป้าหมายเพิ่มเติมได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเธอเลยเป็นตัวที่ buff ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนอกจากเรื่องการ buff แล้วนะครับเธอเป็นตัวที่ตีธรรมดาแรงกว่าตัว sup ทั่วไปด้วยนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมี speed พื้นฐานที่ดีด้วยนะครับทำให้การโจมตีธรรมดาสร้างแต้ม skill ได้บ่อยพอสมควรเลยทีเดียวข้อเสียของทิงหยวนก็คือเธอจะ buff เพียงเป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็ เธอเนี่ยจะไปได้ดีนะครับถ้าเกิดว่า มี damage dealer นะครับเป็นธาตุสายฟ้านะครับเพราะว่าเธอจาก skill ของเธอเนี่ยมันจะเน้นเพิ่ม buff สายฟ้ากับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับแต่ว่าก็ไปกับทุกปาร์ตี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเน้นนะครับถ้าไปสายฟ้าเนี่ยจะดีมากๆนะ ถัดไปนะครับเป็นน้องไบลู่นะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็นสายสายฟ้าเหมือนกันนะครับถ้าสายฟ้านะเป็น path Abundance นะครับก็คือตัว heal นั่นแหละนะครับเป็นตัวห้าดาวนะครับอยู่ตู้ปกตินะครับน้องไบลู่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ must have มากนะครับ เพราะว่าเป็นสาย heal นะ มาดู skill ของน้องไบลู่นิดนึงนะครับ normal skill ครับ สร้างความเสียหายสายฟ้าใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ skill นะครับรักษาเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของไบลู่นะครับจากนั้นจะ heal เพิ่มเติมเล็กน้อยให้กับเพื่อนร่วมทีม หกสิบสี่ หน่วยนะครับหลังจากนั้นไบลู่จะสุ่ม heal เพื่อนร่วมทีมอีกคนอื่นอีกสองครั้งหลังจากรักษาแต่ละครั้งจะลดจำนวน heal ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกเลยทีเด็ดนะครับเพราะว่า heal ให้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งแล้วก็จะ heal แจกอีกสองครั้งนะครับแต่ว่าก็คือการ heal แจกเนี่ยมันก็จะ heal เบาลงนิดหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าโอ้โห ช่วยในการรักษาทีมได้ดีมากนะครับถัดมาครับ ultimate นะครับรักษาเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยคิดจากพลังชีวิตสูงสุดของไบลู่จากนั้นจะ heal เพิ่มเติมเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นอีกเจ็ดสิบสองหน่วยเลยนะครับพร้อมมอบสถานะเติมชีวิตให้กับทุกคนในทีมนะครับอีกสอง turn ถ้าเกิดมีสถานะเติมชีวิตอยู่นะครับ จะได้รับระยะเวลาสถานะเพิ่มอีกหนึ่ง turn ด้วยนะครับ แล้วก็ talent นะครับเพื่อนร่วมทีมที่มีสถานะเติมชีวิตครับจะได้รับการรักษาคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของไบลู่นะครับจากนั้นจะ heal เพิ่มเติมเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมทีมอีกห้าสิบหน่วยเอฟเฟกต์นี้จะสามารถทำงานได้ถึงสองครั้งเลยทีเดียวนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมหมดสภาพการต่อสู้ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมหมดสภาพการต่อสู้นะไบลู่จะฟื้นชีวิตเป้าหมายรักษาทันทีคิดเป็น ยี่สิบสองจุดห้า ของพลังชีวิตสูงสุดของไบลู่นะครับและจะ heal เพิ่มเติมเล็กน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์จะใช้งานได้เพียงหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับอันนี้ถือว่าเด็ดมากนะครับถ้าเกิดเอาไว้ง่ายๆว่าเพื่อนเราตายเนี่ยก็จะ ฟื้นขึ้นมา ได้เลยนะครับผม แต่ว่าใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับเทคนิคนะครับหลังจากใช้ skill นี้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งถัดไปครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับสถานะเติมชีวิตเป็นเวลาหนึ่ง turn นะ ก็โดยรวมนะครับไบลู่ บอกเลยนะครับว่าตัวน้องเป็นตัวที่เด่นในการ heal และชุบชีวิตนะครับเกม พวกแนว turn-based เนี่ยนะครับจะต้องมีตัว heal นะติดปาร์ตี้ไว้หนึ่งตัวฉะนั้นน้องไบลู่เนี่ยคือบอกเลยว่า must have จัดๆนะครับต้องมีไว้นะครับและท่าไม้ตายของน้องนะครับก็คือการ heal ให้ทุกคนในทีมด้วยนะครับแล้วก็มอบ buff ที่มีชื่อว่าเติมชีวิตให้ทุกคนนะครับซึ่งเมื่อตัวละครที่มี buff ดังกล่าวโดนโจมตีก็จะมีการ heal เด้งเลือดกลับมาทันทีอีกต่างหากนะครับและ skill นี้จะเป็นการ heal เป้าหมายหนึ่งครั้งจากนั้นจะสุ่มเด้งไป heal คนอื่นอีกสองครั้งนะครับ โดย โดยรวมนะครับตัวน้อง heal แรงมากนะครับถ้าเกิดว่าคนในทีมเสียชีวิตน้องก็มี skill ชุบชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ได้หนึ่งครั้งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ must have นั่นแหละนะครับในการยื้อชีวิตนะครับทำให้เราปราบบอสหรือว่าผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคฮะก็อันนี้ครับก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับของตัวละคร Tier SS นะครับที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้ามีตัวละครดังกล่าวอย่างน้อยสักสองตัวละครนะครับ ในห้าเนี่ย ทำให้ทีมเรานะครับผ่านด่านแล้วก็ผ่านบอสได้ง่ายขึ้นมากๆแน่ๆนะครับบอกเลยแต่ว่าผมขอเดียวครับว่าสองตัวเนี่ยอาจจะเป็นต่างฟังก์ชันกันนิดนึงนะครับก็คือ เป็นอาจจะเป็น damage dealer แล้วก็เป็นตัว heal นะครับหรือเป็น support นะครับแล้วก็เป็นตัว heal ก็ได้นะครับในมุมผมเนี่ยในมุมผมนะผมอยากได้น้อง โบเนียนะครับกับน้องไบลู่มาเข้าทีมนะครับก็จะ perfect มากๆเพราะว่าโบเนียไปกับทุกทีมได้ไบลู่ไปกับทุกทีมได้เช่นกันนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวหาสี่ดาวหรือว่าตัวละครเปิดระหว่างทางได้ห้าดาวตัวอื่นมาเสริมเป็นพวก damage อีกทีละกันนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะใครที่ชอบตัวไหนยังไงนะครับอยากจะได้ใครในห้าตัวละครนี้ก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยละกันนะครับสุดท้ายนี้ครับลาไปก่อนแล้วครับผมฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย